สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียเอง เดียทำคลิปลง YouTube เป็นครั้งแรกยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนไว้ด้วยนะคะ วันนี้เดียจะไปลองครอบแก้วครั้งแรกในชีวิต จริงๆอะอยากลองทั้งฝังเข็มทั้งครอบแก้วเลย แต่ว่าได้ยินมาว่าฝังเข็มมันจะเจ็บกว่าครอบแก้วก็เลยเดี๋ยวถ้าครอบแก้วรอดค่อยไปฝังเข็ม ศึกษาจาก Google มานะคะว่าการครอบแก้วอะช่วยหลายอย่าง เพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็โรคอื่นๆ สิว อัมพาตใบหน้าด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะคะ
ออฟฟิศซินโดรมอะพี่เลช่วยได้ไหมคะ
อืมพี่ก็เป็น ก็ช่วยได้นะหลายคนก็มาหมายถึงแบบที่แอคนไข้ออฟฟิศซินโดรมมาเยอะ
อืม
อืมมันจะปวดแบบว่ามันจะแข็งแข็งใช่ไหมตรงเนี้ย
อ๋อใช่เวลาเวลานวดแผนไทยหมอจะแบบตรงนี้แข็งจังเลยกึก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 ค่ะ
อืม อืม ลองดู เดี๋ยวลองคุยกับหมอดูก่อนแล้วกันว่ายังไง ฟังเสียงมาครอบแก้วกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ได้ไหมไหวไหม
อ๋ออันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วโอเคไหม
ฝั่งเข็มเข็มเข็มหนึ่งเข็มหนึ่งมันยังมีอีก
อ๋อ มันก็เหมือนแบบจืดๆตอนแรกอะค่ะ
เจอเจอใช่แป๊บแป๊บครับ
แค่นี้แหละ
อ๋อ <laughs> เจ็บอยู่นะพี่เรน
มันก็มันก็มันก็มีแป๊บแป๊บ
ได้ไหม
มันก็เจ็บอยู่อะ
บ้าง
อย่ากระดุกกระดิก
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้ประมาณกี่เข็มอะครับ
ก็แล้วแต่อาการนะครับอันนี้ก็สำหรับเคสนี้ก็ ไม่น่าจะเกินหกเล่ม เพราะว่าโดยมากเขาเป็นแค่ฐานคอเฉย เอวไม่มีนะครับ
มีค่ะแต่ว่า
โอเคเอาเท่านี้ก่อนนะช่วงนี้มีไหม
ใจไม่ถึง
แต่ว่ามัน
ไม่เป็นนะ
ตอนแรกมีตอนนี้ไม่มีละ
หายหมดแล้วค่ะตอนนี้
โอเค
เห็นไหมแค่นี้เอง
เจ็บนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้สึกแล้วค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ด้านขวานะครับ ได้ไหม
อ๋อได้แล้วค่ะ
อ่าประมาณนี้ได้ไหม
ค่ะ
โอเคสักประมาณสิบห้านาทีครับ
ค่ะ
ฝังเข็ม ก็เป็นการ เขาเรียกว่า เหมือนแบบ ครอบแล้วปล่อยครอบแล้วปล่อย
มันมันช่วยทำอะไรได้อะครับ
ก็คลายกล้ามเนื้อครับ
มันอุ่นๆด้วยอะพี่
อ๋อ
ตามจะอุ่นๆหน่อยครับ
ว้า
นี่หนูขยับหน้าได้ไหมเนี่ย
ไม่นานแล้วตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวแก้วหลุดครับ
เธอเนื้อเธอมันปูดออกมา เนื้องอก
โอ๊ยเจ็บ
ไหวไหม
เธอเหมือนโคมไฟเลยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม มันจะตึงๆหน่อยครับ
ค่ะ
อย่างนี้ไหวไหม
ได้ค่ะได้
พอได้นะทนแป๊บหนึ่งประมาณห้านาทีครับ
ค่ะ อืมสีที่หลังจากดึงแก้วนี่บอกอะไรได้บ้างคะ
ก็บอกได้หลายอาการอยู่ครับ อันนี้มันไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่
อ๋อก็คือดีป่ะคะ
ก็ดีใช่ครับ ถ้าสีม่วงอะไรพวกนี้จะเป็นอาการปวด ก็อันนี้แดงอมชมพูก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร อาจจะมีตรงเนี้ยนิดหน่อย ตรงช่วงต้นคอ ข้างนี้เป็นลมเข้าตรงสะบักนิดหน่อย แต่โดยรวมถือว่าไม่ไม่ไม่รุนแรงครับ สีแบบไม่ไม่ไม่ได้ช้ำมากก็มีตรงช่วงสะบักนี้นิดหน่อย
สรุปพี่เลก็วางยาโดยการให้ทำฝังเข็มด้วยนะคะ ก็ลองไปตามคำแนะนำของพี่เลเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากนี้จะอาการปวดเมื่อยจะลดน้อยลงไหมนะคะ ค่ะนี่พี่เลเจ้าของร้านค่ะให้พี่เลฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็ที่ที่สลันคลินิกนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของฝังเข็มครอบแก้วอะไรเงี้ยก็จะเป็นศาสตร์แบบแผนจีนเนาะจริงๆเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นเหมือนโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมาฝังได้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อคุณผู้หญิงจะชอบเลยก็คือมีส่วนของความงามเพราะว่าเรามีฝังเข็มที่หน้าแล้วก็ทรีทเมนต์แล้วก็กัวซาเพื่อกระชับหน้าให้ให้ดูแบบ เอ่อ ดูดีดูแบบฟูดูเต่งตึงมากขึ้นครับก็มีในส่วนนี้แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มทำในส่วนของ เอ่อคอร์สสำหรับคนลดน้ำหนักซึ่งก็มีคนไข้ที่ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าเออได้ผลเหมือนกันแต่ทั้งหมดเนี่ยพวกฝังเข็มเนี่ยมันก็ต้องแบบ มีความสม่ำเสมอมีวินัยอย่างต่อเนื่องอะเนาะมันถึงจะแบบอ่ะจะเห็นผลได้ซึ่งข้อดีของการฝังเข็มแล้วก็แพทย์แผนจีนเนี่ยครับมันก็จะไม่มีการใช้สารเคมีกับร่างกายเลยอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยกับร่างกายเหมือนกันก็เป็นศาสตร์ของแผนจีนที่เขามีมาแบบเป็นพันปีแล้วเนาะแล้วคุณหมอทุกคนเนี่ยที่อยู่ที่สลันนะครับก็ก็จบจากเมืองจีนมาเหมือนกันครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาคุยดูก่อนถ้าเกิดมาปรึกษาหมอหรืออะไรก่อนเงี้ยครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่เลค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป At least I try รอยยังอยู่เลย คุณหมอบอกว่าประมาณ เอ่อหนึ่งอาทิตย์ถึงจะหาย แล้วก็หลังเดียไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดียจะพา พาอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ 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 สวัสดีค่ะทุกคน <gasps> ผิดตั้งแต่สวัสดีแล้วอะ